เอาอะไร เอาไหมคะ เอาถ้าเอานอนเลยค่ะ อ่ะ นอน นอนค่ะ อ่ะทำยังไงคะ ทำยังไง ไหน จ้า จ้าหรือยัง โอเค เอาอะไรคะ อันนี้อะไร เน้นเน้นไหม เน้นคะ เอาอะไร เอาไหมคะ เอาถ้าเอานอนเลยค่ะ อ่ะ นอน นอนค่ะ อ่ะทำยังไงคะ ทำยังไง ไหน จ้า จ้าหรือยัง โอเค เอาอะไรคะ อันนี้อะไร เน้นเน้นไหม เน้นคะ เอาอะไร เอาไหมคะ เอาถ้าเอานอนเลยค่ะ อ่ะ นอน นอนค่ะ อ่ะทำยังไงคะ ทำยังไง ไหน จ้า จ้าหรือยัง โอเค